วันนี้มาพบกับเงินด่วน สามสิบ นาที ที่เป็นเงินด่วนแบบถูกกฎหมาย โอนเงินเข้าบัญชีทันที มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ในยุคสมัยที่มีบริษัทเงินกู้มากมาย แล้วเราต้องการเลือกหาเงินด่วน สามสิบ นาที ที่เป็นบริษัทที่ถูกกฎหมาย เราจะเลือกบริษัทไหน วันนี้มาดูกับเพื่อนแท้เงินด่วนกันนะคะ ซึ่งเป็นบริการเงินกู้ที่ได้รับเงินภายใน สามสิบ นาที ปลอดภัย โดยสินเชื่อเพื่อนแท้เงินด่วนนั้น อยู่ภายใต้บริษัทเพื่อนแท้เงินด่วนจำกัดเป็นสถาบันการเงินประกอบกิจการปล่อยสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัด ภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลัง พร้อมช่วยเหลือและแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ เป็นสินเชื่ออเนกประสงค์พิโกไฟแนนซ์ประเภทพิโกพลัส ซึ่งบริษัทสามารถอนุมัติเงินด่วน สามสิบ นาทีแบบถูกกฎหมาย ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนทุกอาชีพสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่มีดอกเบี้ยต่ำเพียง ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน และปล่อยวงเงินอนุมัติสูงสุดถึง สองแสน บาท โดยในส่วนของเพื่อนแท้เงินด่วนจะมีสินเชื่อประเภทสินเชื่อโฉนดที่ดิน สินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ สินเชื่อรถมอเตอร์ไซค์ และสินเชื่อเงินด่วนโดยอัตราดอกเบี้ยเงินด่วน สามสิบ นาทีโดยใช้โฉนดที่ดิน แบบจำนำโฉนดที่ดิน หรือจำนองโฉนดที่ดิน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน และอัตราดอกเบี้ยเงินด่วน สามสิบ นาที โดยใช้คู่มือรถยนต์ จะเป็นการจำนำทะเบียนรถ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ซึ่งมีพื้นที่การให้บริการทั้งหมด สิบสาม สาขาในพื้นที่ภาคอีสานได้แก่จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดมหาสารคาม และสุดท้ายจังหวัดอุบลราชธานี โดยขั้นตอนการกู้เงินด่วนง่ายมากๆค่ะ คือติดต่อหาเพื่อนแท้เงินด่วน หรือกรอกใบสมัครได้ในเว็บไซต์เพื่อนแท้เงินด่วน ดอทคอม หรือว่าแอดไลน์เพื่อนแท้ จากนั้นรอทางบริษัทติดต่อกลับ และให้ส่งสินทรัพย์เป็นรูปภาพมาให้ทางบริษัทประเมิน จากนั้นรอการอนุมัติเงินด่วน สามสิบ นาที และพร้อมเข้าทำสัญญาและรับเงินได้เลยค่ะ โดยเอกสารที่ใช้ในการขอเงินด่วน สามสิบ นาที จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนฉบับจริง สอง สำเนาทะเบียนบ้านฉบับจริง สาม เอกสารหลักทรัพย์ฉบับจริง เช่นโฉนดที่ดิน คู่มือทะเบียนรถเป็นต้น โดยวิธีเลือกแหล่งเงินด่วน ห้าสิบ นาที มีมาฝากกันนะคะ วันนี้จะมานำเสนอ ห้า วิธีที่เป็นแนวคิดในการเลือกแหล่งเงินกู้ที่ตรงใจ ถูกกฎหมายและปลอดภัย เราจะต้องดูอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือจะต้องเป็นแหล่งเงินด่วนแบบถูกกฎหมาย ข้อนี้จะสำคัญมากๆ เพราะว่าไม่อยากให้จะต้องไปเผชิญกับหนี้นอกระบบที่สุดแสนจะอันตราย เพราะเราไม่เข้าใจว่าเงินนอกระบบนั้นอันตรายขนาดไหน เพราะฉะนั้นควรจะหลีกเลี่ยงการกู้ยืมเงินนอกระบบโดยเราจะต้องคัดเลือกบริษัทที่ให้บริการเงินด่วนแบบถูกกฎหมาย และที่สำคัญเพียงมีเอกสารครบก็สามารถกู้ได้ง่ายค่ะ และถัดมาคือเลือกแหล่งให้บริการเงินกู้ที่อยู่ใกล้บ้าน เพราะว่าเราสามารถสอบถามข้อมูลได้ง่าย และในกรณีอนุมัติเงินด่วน หากเงินโอนเข้าบัญชี แล้วเราไม่เข้าใจหรือว่าพบปัญหา เราสามารถติดต่อบริษัทได้เลยทันที เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่เข้าใจคุณได้มากกว่าบริษัทที่อยู่ห่างไกลค่ะ และถัดมาเราควรจะเลือกประเภทเงินกู้ให้เหมาะสม เพราะว่าประเภทของเงินกู้เนี่ยมีหลายประเภท เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูว่าเราต้องการใช้เงินแบบไหน และเรามีหลักทรัพย์หรือว่าคุณสมบัติของเราเป็นอย่างไร ในกรณีที่เราจะพิจารณาในส่วนของสินเชื่อ นาโนไฟแนนซ์ และสินเชื่อ พิโกไฟแนนซ์ เพราะว่าสอง ไฟแนนซ์ นี้เป็น ไฟแนนซ์ ที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยประชาชนที่อยากเข้าถึงแหล่งเงินทุน แต่เข้าถึงยาก หรือว่าเป็นการช่วยคนที่ติดหนี้นอกระบบให้สามารถหาแหล่งเงินด่วนแบบถูกกฎหมายได้ง่ายๆและจากนั้นที่สำคัญมากๆคือการเช็คอัตราดอกเบี้ย ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญ เพราะว่าจะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะมีความสามารถในการผ่อนชำระคืนเงินกู้หรือไม่ หากเจอบริษัทที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เราอาจจะประสบปัญหาผ่อนในอนาคตไม่ไหว เพราะฉะนั้นให้แนะนำหาบริการแหล่งเงินด่วนที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ และเป็นสถาบันการเงินหรือบริษัทที่อยู่ภายใต้การกำกับ หรือถ้าดีที่สุดก็คือเป็นธนาคารพาณิชย์นั่นเอง และอีกอันหนึ่งที่สำคัญเราต้องรู้จักเช็คประวัติแหล่งเงินกู้ ในกรณีที่เราจะตัดสินใจเลือกใช้บริการเงินกู้ประเภทเงินด่วน แนะนำให้เอาชื่อบริษัทนั้นๆไปเช็คในอินเทอร์เน็ต หรือว่าลองค้นหา Facebook ของบริษัท หรือสถาบันการเงินนั้นๆ ว่ามีคนใช้บริการและมีผลตอบรับจากผู้กู้อย่างไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นในการเลือกสถาบันการเงิน หรือการยืมเงินที่เป็นการกู้เงินด่วน สามสิบ นาทีแบบถูกกฎหมาย ควรจะต้องพิจารณาหลายๆปัจจัย และก็พิจารณาด้วยว่าเรานั้นมีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะกู้เงินกับสถาบันการเงินไหนด้วย เพื่อที่จะไม่ต้องเกิดปัญหาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนไม่ไหว หรืออาจจะเป็นการถูกยึดทรัพย์ตามมาในกรณีที่เราไม่สามารถชำระเงินกู้ตามระยะเวลาที่ธนาคารหรือสถาบันการเงินนั้นๆกำหนดได้ และอีกปัญหาหนึ่งในกรณีที่ใครมีหนี้นอกระบบและประสบปัญหาในการทวงหนี้ โดยกรณีที่เราตกเป็นลูกหนี้ที่เป็นเหยื่อของการทวงเงินแบบโดนดอกเบี้ยแสนแพง เราสามารถแจ้งหรือว่าร้องเรียนได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทย เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งห้าหกเจ็ด หรือส่วนอำนวยการปฏิบัติการแก้ไขหนี้สินภาคประชาชน ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งสามห้าเก้า และศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดห้า สามสามสี่สี่ ค่ะ ที่สำคัญ การไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อและข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ